สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง L A เอ้ย O L A T V วู้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire ไม่ใช่มาเล่นเกมนะครับผมมาดูยอดวิว Subscribe ของเรานั่นเอง รีวิวยอด Subscribe ของเรานะครับผมห้าอันดับด้วยกันห้าอันดับด้วยนะครับผม จะเริ่ม นะครับผม คลิปเก่าๆนี่มีคนดูเยอะมาก มหาศาลกันเลยเดียวบางคนก็จะมีแบบบางคลิปก็จะมีแบบ ไม่ต่ำต่ำกว่าสิบ สิบวิวนะผม แต่อันนี้ยี่สิบขึ้นไปเลยกันเดียวทีเดียวนะผม เรามาเริ่มเลยอันดับที่ห้านะคะผมคลิปเกมคล้ายๆ อาร์ โอ วี แต่มัน ไม่ใช่หน้ามันจัง โคตรโหดเลย มันเป็นอีกเกมนึงคล้ายๆ อาร์ โอ วี นี่แหละครับผม คล้าย อาร์ โอ วี มาก คล้ายมากเลยครับผม มีคนดูเก้า subscribe เอ้ย มีคนดูเก้าวิวนะครับผม โอเค แล้วก็อันดับที่สองนะครับผม คลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็น แต่มันเป็นเกม Free Fire นะ ลงเมื่อห้าเดือนที่แล้วนะผมห้าเดือนที่แล้วจริงๆ มีคนดูประมาณสิบคนนะ หรือว่าสิบวิวนี่เอง โอเคฮะก็ ตัวมืออะไร อันดับสี่ของเรา อันดับที่สามของเรานะครับผม นั่นก็คือ คือ คือ คลิป เออ อะไรล่ะ คลิปนี้ครับผม เป็น เป็นแบบ Free Fire ครับผม มีคนดู ยี่สิบวิวนะครับผม เป็นคลิปที่แบบ มันสนุกดีเนาะ เป็นคลิปที่เล่นเกมแล้วสนุกมาก แต่แพ้ แพ้หรือว่าชนะกันแน่ก็ก็ลองไปดูกันนะผม อันดับที่สองของเรานะครับผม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  รีวิวโชคแคลรี่นะครับผม การดูมีประมาณยี่สิบสี่วิวนะครับผม ยี่สิบสี่วิว เย้รีวิวรีวิวรีวิวโชคแคลรี่ยี่สิบสี่คนนะครับผม มีคนดูยี่สิบสี่วิวนั่นเอง โอเคครับผม เราก็ต่อมาอันดับสุดท้ายของวันนี้นะครับผม คลิป Minecraft ของเรานะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า วิวนะครับผม โอ้มีคนดูเยอะมากเลยนะเนี่ย มีคนดูครึ่งคลิปคนหนึ่งก็เลยเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นั่นเองครับผม มีคนดูครึ่งคลิปเลย โอเคครับผม นี่มีคนดู ยี่สิบสี่จุดห้า คน เยอะกว่ารีวิวโชคเคลลี่ครับผม อ่าโอเคคลิปที่น้อยที่สุดเราก็จะมาห้าอันดับแล้วกันนะผม เริ่มจากนี่เลยฟรีสไตล์เดือดจริงๆดู อี พี สี่นะดู จริงๆอะดูสดนี่แหละเออดูสดดูสดดูสด ดูสด อี พี สี่นี่แหละครับผม ก็มีคนดูแปดวิวนะผมก็ขอตบมือด้วยครับ โอเค อันนี้อันนี้คือน้อยที่สุดนะ น้อยที่สุด เอิม เอาเป็น อันนี้คลิปที่ อันนี้คลิปที่ เออน้อยที่สุดนะอันนี้คือคลิปที่ วิวน้อยที่สุดนะครับผม โอเค คลิปต่อไปนะผมก็อันดับที่สี่มีผู้ช่วยก็มีก็จะมีนายเป๊กนายกับนายพิงค์ผมมีคนช่วยเอามาสองคนนั่นเอง ก็สนุกไปเลยสนุกเจ๋งๆไปอย่างจ้า สนุกจมเจ๋งไปอย่างตากันเลยทีเดียว โอเคผมแล้วก็มีคนดูเจ็ดวิวแล้วก็ stream สดมีคนดูแค่ห้าคน ก็ถูกเลย โอ้โหนี่เครียดเลย อันนี้อันดับที่สามมีคนดูห้าวิวอันดับที่สี่สองวิวสองอันนี้เหมือนกันนะ อันคืออะไรเหรอ อ๋อ มาจาก stream สดที่แล้วครับผมที่ stream สดอันดับที่สามอันนี้อันดับที่สองโอ้ติดติดกันอยู่ ไอ้วิวที่น้อยที่สุดวิวที่น้อยที่สุดของเรานั่นก็คือ Minecraft เอาชีวิตรอดไม่มีการดู ไม่มีใครดูเลยเหรอคลิปนี้ เศร้าเลย Minecraft จริงๆแต่ มีคนดูไม่มีคนดูเลย โถ เออช่วยด้วยครับผม ช่วยด้วยครับผม โอ้โหไม่น่าเลย ผมผมนี่เสียใจเลย ผมนี่เสียใจเป็นอย่างมากเลยที่ไม่มีใครดูครับผม ไม่มีใครดูคลิปเดียว อ่าไม่ได้เศร้าอะไรหรอก อ่ะมิวอ่า ใครผมเคยผมอัด เกม Mini World Block Art อี พี หนึ่งกับ อี พี สองถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับผม จากคลิป โอ แอล เอ ที วี นะผม ตั้งแต่ อดีตบุญเทนสองจนไปถึง โอ แอล เอ ที วี นะจากการพัฒนาที่เปลี่ยนชื่อขึ้นมาผมผมก็เลยเอ้ยชื่อนี้มันเท่ดีก็เลยเอาไปเลยดีกว่า อันนี้ผมก็จะเป็นชื่อช่อง ชื่อช่องของผมมีคนติดตามประมาณเจ็ดเจ็ดคนหรือว่าเจ็ด subscribe นั่นเอง อย่าลืมกด ติดตามแล้วแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะผมถ้าใครยังติด มือบั๊กเนี่ย ก็ ต้อง กดยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นมาแค่เจ็ดคน ตอนนี้นะผม ผมไม่เหลือแล้ว มีคนดูน้อยมาก ซึ่งขอให้ช่วยดูคลิปของพี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่วยติดตาม subscribe ของผมด้วย เพราะว่ามีแค่เจ็ดคน ผมจะทำให้ช่องเออคลิปพัฒนาการให้เรื่อยๆเรื่อยๆให้มาสนุกเองนะครับผมไม่ใช่มาแบบซีเรียสโดนดราม่าอย่างเงี้ยผมไม่ใช่ อย่างเช่นคลิปเนี่ยอย่างเช่นคลิปนี้ผมตัวอย่างหนังเนี่ยหนังมันจะฉาย ในในพฤศจิกายนวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็อย่าเราไปดูได้รอเลย มี เนี่ยมีคนด่าน้องมีคนด่าผมมีคนดูสิบสองสิบสองครั้งนะมีคนกดไลค์สามกดเยี่ยมโอ้กด โอ้กดอย่างนั้นจนเยอะเลย อ่ะ อันนี้ดูดิเขาพูดคำหยาบ ผมไม่เซนเซอร์เซนเซอร์ไม่ได้อ่ะ ถ้าเซนเซอร์แล้วติดบั๊ก ใช่เซนเซอร์แล้วติดบั๊ก เออนั่นแหละโอ้ น้องอย่าด่าพี่ดีพี่ยัง เศรษฐกิจไม่ดีอยู่ โอเคโอ้ ไม่มีวิดีโอกันโอ้โห โอ้ อ่ะ โอเคนะครับผม อันนั้นก็อยากมาดูช่องของผมด้วยนะครับผมบบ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 บ โอ้โหมีครูติดตามสี่สิบสี่ล้านโอ้โห เกินรวยเกิน อ่าก็ช่วยติดตามให้พี่หน่อยเป็นกำลังใจให้ผมประมาณสิบสิบเท่า เป็นไงสิบสิบเท่านะครับผมถ้าใครผมแต่ผมไม่ เปิดชื่อช่องคลิปนะ ผมไม่เปิดหน้าคลิปด้วยเพราะว่ามันเปิดไม่ได้ มันติดบั๊กเราต้องซ่อมดูก่อนว่าซ่อมได้ไหม อ่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผมคือไม่มีใครกดเลยครับผม แล้วก็กดแชร์ด้วยกดแชร์น้อยๆกดไลค์เยอะๆกด subscribe เยอะๆ แล้วก็กดกระดิ่งเยอะนิดหน่อยนะครับผม <laughs> โอเค ถ้างั้นก็ ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเต้นรอก่อน หัวเราะไปเลย นี่ไงทีมชาติไทยฟุตบอลนี่ติดอยู่ตรงแก้มใกล้ๆตาเลยอย่างเท่อะครับ